สวัสดีค่ะ ช่องแม่เวียงน้องปังปอนค่ะ มื้อนี้แม่เวียงสิมา cover เพลงของคุณพุ่มพวงดวงจันทร์ในเพลง หม้ายขันหมากค่ะเชิญรับฟังค่ะ เออ เออ เสียงเขาโห่ได้ฟัง วังเวง แวว สิ้นหวังแล้วรักเรา คงเศร้าหมอง เห็นขันหมากเขาแห่มา น้ำตานอง ชะเง้อมองโอ้อนาถ แทบขาดเนื้อ ใจ โอ้คู่มันคู่ไม้ ต้องกลายกลับ มาลาลับแสนเลวเพราะเลวไหล ลืมความหลังครั้งก่อนสะท้อนใจ สิ้นเยื่อใยพันแปร ไม่แน่นอน หนึ่งพรรษาลาบวชปวดใจแท้ กลับไม่แน่เหมือนนึกสึกมาก่อนทิ้งสลัดตัดอะไร ไม่อาวรณ์ เหมือนหลอกหลอนตัวเรา ให้เฝ้า รอ วาดวิมานเอาไว้ วิไลรู้จะเคียงคู่แนบข้างสร้างเรือนหอ เหมือนจุดตายในน้ำพลันตำต่อ จะมาขอฝันค้าง เลิกร้างไกล หนทางรักมืดมัวสลัวแล้ว เขาเปลี่ยนแนวหลักฐานแต่งงานใหม่ เห็นเขายิ้มเหมือนเย้ยผ่านเลยไป น้ำตาไหลครวญคร่ำช้ำหรือดี ต้องอกหักรักสลาย ต้องอกหักรักสลายไม้ขันหมาก หญิงคนยากหลั่งน้ำตา เมินหน้านี้ รอให้หม่นมองมัว ชั่วชีวี เหมือนชาตินี้บาปนำเออ ช้ำใจ ไป นาน ค่ะ